อยากฟังจุดเริ่มต้นของคุณต้นอ้อมาช่วยคนค่ะ อยากฟังใช่ไหม อยากฟังเหรอ ทำไมถึงมาช่วยคนใช่ป่ะ เริ่มแรกเลยเนี่ยนะคะสมัยน้ำอิงยังไม่เกิด ก่อนน้ำอิงจะเกิดด้วยซ้ำนะคะ คือไม่รู้สิอ้อเป็นคนที่ ไม่รู้พ่อแม่ปลูกฝังมาหรือเปล่านะคะในการช่วยเหลือคนทั้งที่เมื่อก่อนบ้านเราก็จนจนนะ บ้านเราจนมาก นะคะ ด้วยจาก เขาเรียกว่าอะไรจากการใช้ชีวิตของเรา จากการเจอสิ่งแวดล้อมของเราในวัยเด็ก สถานะทางครอบครัว ที่ไม่ได้ร่ำรวยคือจนมาก โดนดูถูกเหยียดหยามตั้งแต่เด็กๆนะคะมีครอบครัวที่ เมื่อก่อนเนี่ย แม่อ้อเป็นคนไทยเนาะ พ่อเป็นคนเวียดนาม นะคะ ซึ่งสมัยก่อนเนี่ย คนเวียดนามเขาจะไม่ชอบสะใภ้ไทยเขาจะไม่ชอบคนไทยเลย เขามองว่าคนไทยขี้เกียจ นะคะ เราก็จะถูกแอนตี้จากญาติพี่น้อง ฝั่งพ่อ ก็ แม่เนี่ยจะโดนกดขี่ตลอดเพราะว่าเป็นสะใภ้คนไทยเขาจะมองแต่ว่าคนไทยขี้เกียจขี้เกียจแต่แม่เราเนี่ยไม่ขี้เกียจแม่เนี่ยฝ่าฟันอุปสรรค ทุกอย่าง อ้อก็จะเห็น สังคมสมัยนั้นว่าเป็นยังไงการถูกกดขี่ ถูกดูถูกเหยียดหยาม ถูกตีอ้อเคยถูกญาติของ พ่อนะคะ ตีจนใช้ไม้กวาดตีจนหักอ่ะ อ้อเคยถูกพี่น้องทุกคน พี่น้องอ้อ4 คนเนี่ย นะคะอันนี้อ้อไม่ได้มาเผาญาติพ่อนะแต่ว่าเราเล่าถึงประสบการณ์ตอนเด็กที่เราเจอจนถึงว่าเราทำไมถึงอยากจะช่วยคนที่ถูกทำร้ายร่างกายดีกว่า สมัยนั้นเนี่ยบ้านอ้อจน ย่ามีลูกเยอะ แต่ว่าพ่อเราเป็นลูกพี่ชายคนโตแต่ว่ามีฐานะยากจน เราก็จะเป็นครอบครัวที่ญาติพี่น้องพ่อเนี่ยก็จะแบบไม่ค่อยชอบแหละเพราะว่าแม่เราเป็นคนไทย ทุกคนในครอบครัวเนี่ยนะคะพี่น้องเราจะถูกญาติพ่อเนี่ย เนี่ย ตีตลอด ยุคนั้นไม่เรียกว่าทำร้ายแต่เรียกว่าตีแต่ว่าใช้ไม้กวาดตีจนหัก ตีจนตัวลอย พ่อก็ได้แค่ยืนดูช่วยลูกไม่ได้ อะไรแบบนี้นะคะ พอเติบโตมาเราก็ทำมาหากินคือแม่นะให้ทำงานตั้งแต่เด็กเพราะว่าที่บ้านไม่ได้รวยต้องขายของต้องเลี้ยงชีพตัวเองแม่ต้องหาตังค์มาให้เราไปโรงเรียนทุกวัน ตอนเรียนประถมเนี่ยอ้อเป็นคนที่สอบได้ที่1ตลอดแต่อ้อไม่เคยได้ของขวัญจากทางบ้านเพราะอะไรเพราะบ้านจน ไม่เคย นะคะ พออ้อเติบโตมาในวัยเรียนปุ๊บเนี่ยเราก็เริ่มมาแบบอยากทำจิตอาสามีของโรงเรียนบ้างมีของหน่วยงานรัฐเราก็เริ่มไปตั้งแต่เด็กจนมีลูกจนมีเตอร์ นะคะก็
ออกมาเป็นของขวัญที่ดีที่สุด
หูขี้กูเนี่ย โอ้พ่อมึง แล้วแบบ พอเราเห็นเอาง่ายเราเห็นเอาเราเริ่มจากตัวเราเห็นคนที่ตกทุกข์ได้ยากต่อหน้าเราเนี่ย เราก็อยากช่วยเหลือเขาในมุมที่เราช่วยได้ ถูกไหมคะในมุมที่เราช่วยได้ จนมาตอนปีตอนนั้นเนี่ยน่าจะมีน้ำอิงแล้ว นะคะมีน้ำอิงแล้วอ้อก็จะไปช่วยเหลือคนที่เริ่มจากช่วยเหลือเด็กที่แบบ ออกมาไม่สมประกอบต้องการอุปกรณ์ทางการแพทย์อ้อก็จะรวบรวมเงินกันในกลุ่มเพื่อนที่ทำจิตอาสาด้วยกันเนี่ยช่วยเหลือเขาหาถังออกซิเจนหาอุปกรณ์ดูแลเด็กที่มีอาการพิการหรือว่าต้องการเครื่องมืออุปกรณ์ทางการแพทย์อ้อก็จะทำอย่างนี้กันหารถเข็นให้กับคนป่วยพิการนะคะทุกพลภาพก็จะเป็นอย่างเงี้ยหยิบย่อย นะคะจนมา ได้น้ำอิงโตขึ้นก็เริ่มมีคนแบบเห็นเราทำก็แบบ มีเคสที่สกลนครที่ดังหน่อยที่แบบว่าโดนพ่อแท้ๆเนี่ยล่วงละเมิดทางเพศตั้งแต่อายุ7 ขวบ นะคะ7 ขวบ7 หรือ 12จำไม่ได้12 ขวบจนน้องเนี่ยอายุ17ตอนนั้นเป็นข่าวดังมากนะคะ
ปี
6 61เป็นข่าวดังมากฉายาอ้อตอนนั้นคือ
61 นางฟ้าเดินดินสกลนคร
นางฟ้าเดินดิน นั่นแหละ
สื่อตั้งแม่เว้ยสื่อตั้ง
แล้วก็ เริ่มแบบ เข้ามาเรื่อยๆเรื่อยๆจนเรารู้สึกว่าเราอยากช่วยเหลือประชาชน อ้อก็เลยเข้ามาการเมืองเพราะเข้าใจว่าการที่ช่วยเหลือประชาชนได้และมีอำนาจเพียงพอต้องเป็นสสณเวลานั้นอ้อคิดอย่างนั้น นะคะก็เข้ามามีบทบาททางการเมืองหลายๆอย่างก็ช่วงโควิดก็ ผู้คนเขาเห็นว่าอ้อทำลงช่วยเหลือประชาชนก็ส่งปลามาให้อ้อ 6-7 ตัน เพื่อให้อ้อไปแจก ช่วงโควิดไปแจกปลา6 ตันโคตรสนุกอ่ะ เราเห็นคนที่อดอยากจากการที่ออกไปทำมาหากินไม่ได้จากการที่ขาดรายได้ นะคะคือเจ้าของโรงงานปลาเนี่ย เขาอ่ะ มีของให้เราแต่เขาไม่สามารถลงไปทำแบบอ้อได้
จะมีเน็ตอะ
อ้อก็เป็นสะพานบุญให้ทำให้เขาอีกทีหนึ่งซึ่งมันโคตร happy นะ โอ้ตอนไปแจกปลาสนุกมากค่ะ แจกปลา6 ตันแจก ของใช้ของกินช่วงโควิด แต่มันแค่ไม่ได้เป็นข่าวเท่านั้นเอง นะคะ จนมาเนี่ยแหละ จนมีคนมาเชิญอ้อไปทำ อ้อก็ไป นะคะไม่ได้คิดอะไรเลยตอนนั้นคือชอบทำอยู่แล้วเราชอบทำงานจิตอาสาอยู่แล้ว นะคะถ้าคนที่ไม่รู้ต้นสายปลายเหตุก็จะมองว่าอ้อหิวแสงอันนี้ไม่เกี่ยวอะ สิ่งที่เราทำมากกว่า มันทำให้คนเขาเห็นเอง แค่นั้นเองการนำเสนอของอ้อด้วยเพราะเรานำเสนอแบบอินไงเพราะเราลงไปสัมผัสเองไงคะ เราไม่ได้รับข้อมูลมาแล้วมาออกสื่อ แต่เราลงไปสัมผัสเองทั้งหมดในการช่วยเหลือในการไปรับรู้ความรู้สึกคนที่เขาถูกกระทำ เราเลยถ่ายทอดได้ นั่นแหละแต่ถามว่ามันเป็นอาชีพหลักเราไหมอาชีพที่เลี้ยงปากเลี้ยงท้องอ้อก็คืออ้อเป็นแม่ค้าค่ะ ในส่วนทำมูลนิธิเนี่ยมันไม่จำเป็นว่าคุณต้องเป็นคนใหญ่คนโตคุณถึงทำมูลนิธิได้มันไม่จำเป็นว่าคุณต้องมีธุรกิจใหญ่โตถึงคุณถึงจะเป็นประธานมูลนิธิได้ไม่ใช่ค่ะมันมีองค์ประกอบอะไรหลายๆอย่าง บางคนมีเงินมากกว่าอ้อยังจัดตั้งไม่ได้เลย ถ้าคุณไม่มีหัวจิตหัวใจทำงานการลงไปช่วยเคสต่างๆเนี่ยนะคะ การลงไปช่วยเคสต่างๆถ้าคุณไม่ใช้หัวใจลงทำงานไม่ได้ปวสเท่าไหร่ไปถามพ่อมึงดูนะคะณรงค์เลิง มึงอยากได้วุฒิมึงก็ต้องไปเรียนค่ะมึงอย่างโง่ ปักหมุดแม่งเลย มึงอยากได้วุฒิมึงก็ไปเรียนสิ มึงคือปึกแท้ฮะ สวัสดีค่ะ ค่ะ
อันนี้พี่โอนมาหรือยังครับ
เดี๋ยวนะพี่โอนไปแล้วนะ เดี๋ยวนะพี่รอพี่แป๊บหนึ่งเดี๋ยวพี่น่าจะลืมแน่ๆเลย เดี๋ยวนะคะแป๊บหนึ่งนะพี่ดูสลิปยังไม่มียอดเข้าใช่ไหม
ใช่ครับ
เดี๋ยวพี่โอนไปให้เลยครับพี่น่าจะลืมพอดีพี่ไปออกรายการมาแป๊บหนึ่ง
โอเคครับอันนี้เป็นเบอร์พร้อมเพย์อีกเบอร์นะครับพี่
พี่ได้มาแล้วที่เราให้พี่อ่ะ
อ๋อ อ๋อโอเคครับพี่ได้ครับ
แต่ของมาส่งแล้วใช่ป่ะ
ใช่ครับไว้ที่นิติสักพักแล้วครับพี่
อ๋ออันนี้พร้อมเพย์ใช่ไหมเดี๋ยวนะพี่โอนให้เลยเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวนะครับ140ใช่ป่ะ
ใช่ครับ